สวัสดีค่ะ แอลบักเสื้อผ้ามือสองค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้มากับงานพันลา นะแล้วก็เน้นเป็นดำคุณลูกค้าค่ะดำจริงๆนะคะดำเราจะสวยประมาณไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้จะเป็นงานกระโปรงค่ะคุณพี่ค่ะกระโปรงสีดำนะคะดำแบบสวยเลยอ่ะดูแค่ กลิ่นงานแค่ จับทีเดียวหายไปหมดเลย คุณพี่ค่ะนะคะสีดำจริงๆเป็นงานกระโปรงรวมผ้า กระโปรงรวมผ้าค่ะคุณพี่ค่ะเป็นรหัสนี้นะคะรหัส BUC-172U-BK นะคะราคาค่ะคุณพี่ค่ะราคา 5,000 บาท ราคา 5,000 บาทน้ำหนัก 45 กิโลเป็นป้ายแฮมเบอร์เกอร์นะคะจำนวนชิ้นจำนวนตัวขออนุญาตประมาณการ 130 ถึง 150 ตัวตก 150 ถึง 180 ตัวตกต้นทุนต่อตัวค่ะคุณพี่ค่ะ 28 บาทนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่ไหนที่หางานดำๆเน้นแบบสีดำค่ะคุณพี่ เน้นตัวดำๆเน้นสีดำนะคะเน้นเป็นงานดำล้วนนะถ้าพูดถึงเรื่องสีดำล้วนตอนนี้ของเราจะมีเป็นท่อนล่างนะคะจะมีเป็นกระโปรงหมวดนี้ นะคะแล้วก็จะมีเป็นกางเกงสีดำล้วนนะคะสูทผู้ชายสีดำล้วน สูทผู้หญิงสีดำล้วนนะคะเรื่องดำๆนะคุณพี่นะแล้วก็อาจจะมีดำผสมเทาหน่อยนิดนึงก็จะเป็นกางเกงสแลกคุณผู้ชายเน้นดำๆนะคุณพี่นะทักทายพูดคุยสอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะอ่ะกล้วยดูกล้องที่เห็นเต็มตัวไหม
เต็มตัวค่ะ มันขอขนาดไหน
เต็มตัวไหมคะเอาให้เต็มตัว เอาให้เต็มตัวหน่อยนะแป๊บนึงเอาตัวเพียวๆเต็มตัวไหมคะอ่ะโอเคเอาให้เห็นเต็มตัวเต็มตัวเนาะโอเคได้จะเอาไปต่อคุณพี่คะเป็นรวมผ้ารวมจริงๆอะตัวเมื่อสักครู่นี้แอลเป็นเหมือน cotton แบบเบาบางตัวนี้เป็นเหมือนผ้าซิว ใส่ตัวเดียวจบนะกลุ่มทำงานกลุ่มราชการแล้วพอออกคนสุภาพสุภาพนี่หมายถึงยังไงจะเป็นดำก็สุภาพนะคุณพี่เนาะดำก็ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วตัวนี้จะเป็นลูกฟูกแล้วก็ความยาวของเขาคุณลูกค้าค่ะแอลตีให้นะถ้าเป็นงานญี่ปุ่นรอบก่อนหน้านี้ก็จะประมาณเลยเข่าลงไปมีตั้งแต่3ส่วน4ส่วน5ส่วนแล้วก็ยาวๆนะคะประปนกันไปลูกฟูกสวยๆค่ะคุณพี่นับตามแอลได้เลยนะเดี๋ยวไลฟ์นี้ไม่เอาออกสักตัวหยิบให้คุณลูกค้าดูทุกตัวนะคะ150ถึง180ตัวจริงหรือเปล่าไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ตัวนี้จะ packing มาจากต่างประเทศโดยตรงนะคะน้ำหนัก45กิโลคุณพี่ค่ะตัวนี้เป็นผ้ายืด หน้าสั้นหลังยาวออกแนวเซ็กซี่และวัยรุ่น ออกแนวเซ็กซี่และวัยรุ่นเหมือนผ้า เหมือน cotton ยืดอะเด้งๆดึงๆอะเกือบเป็นผ้าสเปนเด็กแต่เป็นยืดๆผิวมากหน้าสั้นหลังยาวกว่าคนสูง160 180ค่ะ รวมๆนะคะโอ้โหใหม่มากคุณพี่ค่ะดูกางเกงถ้าเปรียบเทียบกับกางเกงแอลนะ อันนี้คือมือสองอันนี้คือมือสองเหมือนกันแต่ความใหม่ความเงาดูค่ะใหม่มากเป็นกระโปรงดำคุณผู้หญิงรวมผ้า ไปต่อที่ผ้าซิวค่ะ ขอสั้นบ้างสั้นประมาณไหนแอลก็ว่าโทนสุภาพอะเลยค่ะอุ้ยอยากใส่เนาะ ใส่แล้วก็ อะไรนะฮื้อกางเกงตัวเองขึ้นมาให้เป็นแบบเห็นรูปทรงที่ชัดเจน ฮื้อ
คือว่าสั่น
แล้วจะเห็นทรงแบบนี้ค่ะกล้วยสวยนะ
ก็เรียกว่า
หรือขึ้นมาถกกางเกงขึ้นมาอุ้ยสวยอะตัวนี้สวยมากพี่ เป็นเหมือนเนื้อ cotton เป็นเหมือนเป็นขออภัยค่ะเป็นเหมือนไนล่อนเป็นผ้าล่ม สวยมาก เป็นเหมือนบานๆด้านล่างใหม่มากใหม่จริงไปต่อที่ผ้าซิวค่ะคุณพี่ค่ะความยาวราคา 5,000 บาทคุณพี่ค่ะ4กระสอบได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกเลยทันทีหลากหลายเนื้อผ้าแต่เน้นเป็นดำ คุณลูกค้าค่ะไม่ต้องถามหาสีอื่นนะว่าสีอื่นมีไหมด้านหลังของแอลดำจริงๆดำทุกตัวดำใหม่ดำเงาดำแบบสีสวยค่ะไปต่อค่ะ XL ค่ะคุณพี่ L XL สตาร์แต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL นะจ๊ะใหม่ๆไปต่ออุ้ยสวยจัง สวยค่ะคุณพี่ดูค่ะด้านไหนด้านหน้าด้านไหนด้านหน้า
น่าจะข้างๆหรือเปล่าแบบยางอยู่ข้าง
อ๋อเป็นข้างๆใช่ไหมคะอ๋อเป็นแบบนี้สวยเลยเป็นผ้าซิวค่ะคุณพี่ซิวก็สวยอุ้ยอยากซื้อกางเกงมาแล้วก็ใส่ให้ดูคุณพี่สวยมากดูค่ะไปประมาณ
ๆถูกไหม
XL ค่ะคุณพี่ไซส์ L ไซส์ XL นะคะ cotton สวยๆอุ้ยเลิศ ราคา 5,000 บาท ได้โทนดำๆโทนสุภาพ ใส่งานไหนก็ใส่ได้ ใส่โทนเรียบร้อยใส่ง่ายใส่สบายแล้วตัวนี้ถือว่าเอวเขาจะเป็นเอวค่อนข้างเอว free size ก็มีเอว fix ก็เจอตัวที่แอลหยิบขึ้นมานะตอนนี้ด้านหน้าเป็นเอว fix แล้วก็ด้านหลังของเขาเป็นเอวยางยืดนิดนึงแต่ตัวนี้เป็นเอวยางยืดปรับปนกันไปนะคุณพี่นะสำหรับเรื่องเอวนะคะเอว fix เอวยางยืดนะจ๊ะถ้าเอว fix เนาะก็ต้อง S ต้อง S M ต้อง M L ต้อง L ด้วยจ้ะเด้อตัวนี้เป็นเอว fix เอวใหญ่ๆใส่เข็มขัดใหญ่ๆเป็นแฟชั่นไปอีกเอว fix ค่ะด้านหลังมีแหวกออกแนวเซ็กซี่นักเรียนนักศึกษาบางท่านใส่ได้เนื่องจากตัวนี้เป็นสีดำคุณพี่ขายาวๆหน่อยนิดนึง แหวกด้านข้างซ่อนความเซ็กซี่ดำที่เละ ยิบขึ้นมา ดำกระดอกระเดียดำดีดำเลิศดำทำราคาได้ดำสวยคุณพี่ค่ะบอกเลยนะคะแล้วก็ความยาวของเขาหลากหลายด้วยอุ้ยดูค่ะ ดำจริงๆคุณพี่ สวยสวยไหมใหม่สีไม่ค่อย fade เลยนะคุณพี่แต่ไซส์ของเขาประมาณ M L XL นิดนึงเนาะ L จะเยอะๆนิดนึงค่ะสำหรับงานตัวนี้ L จะเยอะๆนิดนึงนะคะอยากได้งาน SM L L นั่นนะเป็นงานญี่ปุ่นแต่ตอนนี้ L เยอะๆนิดนึงนะคุณพี่นะแล้วก็ L XL นะจ๊ะจะค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่อยากขายซักภาษาไซส์หลากหลาย L เนี่ยนะเอาไปสองงาน ญี่ปุ่นหนึ่งแม่กาหนึ่งก็ได้ อยากหลากหลายก็สูทคุณผู้หญิงหนึ่งกระสอบผู้ชายหนึ่งกระสอบก็ได้ อยากหลากหลายเพิ่มเติมก็เอาขายาวผู้หญิงด้วย สีดำไปด้วยไปค้ากันก็ได้คุณพี่จ๋าเปิดร้านเน้นโทนดำๆได้เลยนะหรืออยากขายแบบโทนดำขาวก็มีนะแล้วก็จะมีเป็นพวกเสื้อสีขาวเสื้อยืดสีขาวอย่างนี้ก็ได้คุณพี่คะอ่ะแต่ตอนนี้เอากระโปรงดำรวมผ้าไปก่อนนะจ๊ะงานเมกาป้ายแฮมเบอร์เกอร์ของเราราคา 5,000 บาท F ได้ F เลยสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะเข้ามาแล้วค่ะคุณพี่ขายฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอลด้วยนะจ๊ะตอนนี้เรามีกิจกรรมใช่ไหมคะคุณพี่ตีขอประกาศในไลฟ์ตอนนี้แอลไม่แน่ใจว่าคุณลูกค้ากี่ท่าน ประกาศวันที่ 16 เรามีนัดเจอกันค่ะคุณลูกค้าค่ะนะเราจะมีหมุนวงล้อเนาะ อะไรนะคะ วงล้อชิงโชคนะคะจากรายชื่อผู้โชคดีวันที่ 16 แต่ตอนนี้คุณลูกค้าต้องกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ตรงที่เราให้ร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามา คุณคอมเมนต์หรือกดไลค์กดแชร์คุณก็มีสิทธิ์นะคุณพี่ค่ะร่วมแบบมีทั้งแจกฟรีมีทั้งลดราคามีทั้งจัดส่งฟรีด้วยนะคะคุณพี่ค่ะเรามีนัดเจอกันวันที่ 16 ไม่ใช่ว่าฟังแล้วคุณพี่ไม่ไปแสดงความคิดเห็นไม่ได้กดไลค์กดแชร์อันนั้นบ่ได้เด้คุณพี่ต้องกดด้วยแล้วก็คอมเมนต์ได้ด้วยนะจ๊ะมีเพื่อน4คนบอกเพื่อนได้เลยเผื่อได้ของแถมได้คุณพี่ดอกของแถมเราไม่ได้แถมในตัว2ตัวนะณจุดนี้เวลาเราแถมบริษัทบัคของเราใจคุณพี่ค่ะเวลาแถมถ้าเป็นแถมก้อนนึงก็20โล45โลเข้ามาแบบไหนเขาแถมแบบนั้นเลยนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะจ๊ะว่าจะมีอะไรบ้างนะจ๊ะวันที่16นะ10โมงเช้าเรามีนัดเจอกันนะจ๊ะแต่ตอนนี้ค่ะ เอางานดำๆไปก่อน เอางานดำๆไปก่อนแล้วก็เป็นกระโปรงดำไปก่อนคุณพี่จ๋าดำจุกตัว ดำจริงจริงดำสวยคุณพี่ดำใหม่ดำเงานะจ๊ะนะคะสวยๆเลิศๆอุ้ยตัวนี้สวย เซ็กซี่มากเป็นเหมือนเนื้อผ้าซิลรื่นๆแล้วก็มีลูกไม้ตัดด้านข้าง เรียบสวยเลิศ บอกเลยคุณพี่ดูค่ะทรงตรงทรงบานๆนะคะเอวยางยืดแบบนี้นะคะเอวยางยืดแบบนี้ นะเอวฟิกเอวยางยืดปรับปนเอาขึ้นสวยแท้ ขึ้นสวยแท้ น่ารักจังเขาแบบว่าเป็นเรียบๆเหมือนเป็นเนื้อผ้าสเปนเด็ดสะดุ้งแล้วตรงชายผ้าของเขาเป็นเหมือนแหวกเหมือนกระโปรงจีบนักเรียนอ่ะคุณพี่น่ารักมากอ่ะไปต่อหลากหลายหลากสไตล์ค่ะคุณพี่อุ้ยงามเนาะ แล้วเนื้อผ้าที่เจอก็คุ้มด้วยลูกฟูก ผ้าซิล ผ้ายืด ผ้ากระตอนถามหาเนื้อผ้าอะไรมีมาหมดจ้ะ ต้นทุน28 บาทขายตัวละ100ตัวละ120ตัวละ150ตัวละ180ได้เลย คุณพี่ค่ะได้เลยแต่ทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดนะคะสำหรับกระโปรงดำของเราแต่ไลฟ์นี้นะแอลเอาใจผ่านค่ะคุณพี่ไม่ผ่านสักตัวนะจ๊ะเอาให้ดูทุกตัวนิดหนึ่งนะจ๊ะคุณพี่นะดูค่ะใหม่ๆมาเลยจากผ้ายืดค่ะ โอ้น่ารักจัง น่ารักมากคุณพี่ค่ะ ผิวๆอ่ะน่ารักน่ารักเป็นเหมือนเนื้อผ้าเป็นเด็ดสะดุ้ง นี่บานๆก็มี แต่ไซส์ L XL ก็เยอะนะคุณพี่นะไซส์ L XL ก็เยอะนะจ๊ะ แต่คนรีวิวนะต้องบอกคุณพี่ก่อนนิดนึงนะใหม่ๆสดๆร้อนๆนะเดี๋ยวบอกว่าไซส์คนรีวิวเยอะไหมเยอะ เยอะ เหมือนเล็กนะแต่จริงๆนะคุณพี่เวลาใส่เสื้อผ้าในติดสะโพก ค่อนข้างติดสะโพกนะ L ไซส์ XL นะ คนรีวิวไซส์ XL นะคะคุณพี่ค่ะเวลาทำแบบนี้เหมือนอุ้ยใหญ่จะใส่ได้เหรอเชื่อเลยคุณพี่ได้แน่นอน เนี่ยพี่ดีเหมือนหยิบแบบนี้เหมือนเล็กเนาะเหมือนเล็กนะขออภัยเหมือนเล็กเหมือนใหญ่เหมือนใหญ่นะเวลาถ้าใส่อย่างนี้เหมือนใหญ่นะแต่จริงๆเอาใส่ได้บอกเลยคุณพี่ผู้หญิงบางท่านเนาะสะโพกชุดนี้จะออกผู้หญิงบางท่านด้วยนะ <laughs> คนรีวิวต้องบอกเลย คนรีวิวนะคุณพี่ไซส์ประมาณ XL นะ แต่ว่าก็ข้ามไปเยอะนะพี่ตีเนาะ โอ้ยผมว่าเราเมื่อยไปดีกว่าจาก S เป็น XL แบรนด์นี่อย่างจ้า
ว่าน่าจะ
อันนี้ขึ้นไปอันนี้แบรนด์ยังค่ะ
บานาน่าบอ
เฮอร์เน็ตบอก อันนี้อะไรอ่ะ
ไมเคิลคอ
MCM M อะไร M ยังค่ะกล้วย
ไมเคิลคอ
Michael Kors Michael Kors ค่ะคุณพี่ปกติยิบบอกเร็วเลยได้ค่ะกล้วย
ตึงบักคัก
H&M ค่ะคุณพี่อุ้ยเซ็กซี่จังเป็นเนื้อยีน เป็นทรงตรงค่ะคุณพี่เป็นเนื้อยีนสวยๆแต่ถ้าเวลาใส่นะก็อยากลองให้คุณลูกค้าดูนะ เพราะว่าถ้าใส่แบบนี้แล้วมันก็จะเป็นแบบดำไปด้วยกันแล้วก็จะตัดไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคุณพี่ค่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นของบานาน่านะคะใหม่ๆกันเลยจ้ะคุณพี่ใหม่ๆสวยๆกันเลยจ้ะ ใหญ่ๆก็มีเล็กๆก็มีนะคุณพี่ค่ะประปนกันไปนะคะสุดคุ้มเลย F ได้ F เลยจ้ะคุณพี่เป็นกระโปรงดำนะคะเน้นเป็นงานดำนะคะสวยๆกันเลยจ้า ได้เรื่อยๆสั้นปนยาวนะคะหลากหลายนะอยากได้สั้นประมาณเข่าก็อยู่ในนี้แหละคุณพี่ค่ะอยากได้ยาวๆก็อยู่ในนี้แหละตอบโจทย์คุณลูกค้ามากนะขายหน้ามหาลัยยังได้ขายกลุ่มราชการยังได้ค่ะคุณพี่ค่ะแต่ขออนุญาตเน้นย้ำเรื่องไซส์ด้วยกันนะคุณพี่เด้อไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL นิดหนึ่งนะจ๊ะอุ้ยกล้วย น่ารักมาก ถ้าตอนนี้28 บาทขายตัวละ100สบายๆนะ สบายๆใหม่มากคุณพี่ ใหม่เลยค่ะ ขายได้สบายๆเลย สวยเลยอ่ะ นักเรียนนักศึกษาน่าจะใส่ได้อ่ะ เอาไปขายต่อหรือเอาไปหารกันใส่ก็ยังคุ้มนะคุณพี่กลุ่มราชการไหนว่าสบายๆหารกันใช้งานยังได้เลย ดูค่ะดำทุกตัวนะจ๊ะคุณพี่นะไม่มีสีอื่นประปนนะจ๊ะแค่จะดำแบบดำเข้มดำสวยดำมีเสน่ห์ดำแต่ละตัวเป็นประมาณไหนแค่นั้นเองนะคะแต่บอกได้คำเดียวว่าสวยจริงแล้วใหม่ด้วยอู้น่ารักจังเป็นชั้นๆค่ะคุณพี่ค่ะ เป็นชั้นๆนะคะเป็นแฟชั่นนะคะแบบนั้นก็มานี่เป็นทรงๆแบบนี้ก็ได้ สวยเลยเป็นเรียบๆตัวนี้เหมือนรีดมาเลย เรียบๆนะใส่สีดำใส่กับอะไรก็สวยนะคุณพี่ดูค่ะตัดกันมาก ตัดกันมากนะใส่มาทำงานนี้สวยๆเลยกระโปรงดำอุ้ยน่ารักน่ารักก็อยากลองทุกตัวเลยค่ะกล้วยแต่อาจฮือกางเกงขึ้นมาก็ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะคะคุณพี่ค่ะตลกกางเกงขึ้นมา
เอาตรงอื่นเอาตรงอื่น
ทรงแบบนี้พี่ก็ใส่สวยนะกล้วย
สวยทุกตัว
พี่ได้ทุกตัวนะเพราะว่าไซส์
เพราะว่ากระโปรงเราสวย
พี่ไซส์ประมาณไซส์ S นะคะ
แบรนด์
อุ้ยแบรนด์เหรอจ๊ะ H&M ค่ะตัวนี้ H&M เป็นพีซค่ะเอาใจคนรักแบบยาวๆแล้วก็เป็นแบรนด์ด้วย H&M แบรนด์เยอะอยู่นะคุณพี่ แต่ CK Calvin Klein ค่ะอาจจะไปเร็วนิดนึง อุ้ยแบรนด์กันหลายนะคุณเนาะอันที่ไล่แบรนด์มาเนี่ยคือแบรนด์จริงๆนะคุณพี่นะแบรนด์นะไม่ใช่แบบว่า
ก็
วิกตอเรียค่ะคุณพี่ค่ะ วิกตอเรียค่ะเขาโดนป้ายแบบหนีบมานิดนึงขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะจ๊ะบางตัวน่าจะดูแบรนด์ยากนิดนึงนะจ๊ะ อันนี้เซ็ตตัวใช่ไหม นี่มาได้มา F ได้ F นะสต็อกของเราตอนนี้ยังมีอยู่นะคุณพี่นะ ยังเอาได้นะจ๊ะ กับงานสีดำของเราสีสวยใหม่ๆนะจ๊ะคุณพี่ อะไรจ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะกล้วยเห็นก็ค่อยๆอันนั้นก็ได้ไม่เห็นไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ว่านะบางทีนะแค่อะไรนะ แค่ความใหม่ความสะอาดใส่ได้ทรงได้สไตล์ได้เราก็ชนะเลิศแหละชนะแหละคุณพี่ค่ะแบรนด์อาจจะเป็นแบบโดนหนีบมากกล้วยดูไม่ถนัดขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะจ๊ะคุณพี่นะแล้วก็อาจจะบอกแต่ว่าบางทีก็ไปเลยก็มีนะคะสำหรับเรื่องแบรนด์
พี่นิยมเสื้อสวยสอบถามเข้ามานะคะว่า ยืดแบรนด์โปโลชายมีไหมครับ
ยืดแบรนด์โปโลผู้ชาย
มีรับรองมีแล้ว
มีเป็นงานผู้หญิงค่ะคุณพี่ค่ะงานผู้ชายหมดอยู่นะคะคุณพี่ค่ะ
มีกระสอบดีของผู้ชายเสื้อยืดผู้ชาย แบรนด์รับเราเลย
ของผู้ชายมีเป็นตัวอย่าง คุณพี่อะไรนะคะ
นิยมเสื้อสวย
คุณพี่นิยมเสื้อสวยค่ะของผู้ชายมีนะคะมีนะคะสำหรับเสื้อแบรนด์
ของผู้หญิงก็เหลือ
Ralph Lauren
เสื้อยืด
เสื้อยืด Ralph Lauren ผู้ชายมีค่ะคุณพี่ค่ะผู้ชายมีผู้หญิงก็มีนะคะแต่ว่าเป็นกระสอบที่เปิดแล้วก็สามารถรับได้เหมือนกันนะจ๊ะคุณพี่ค่ะนะสามารถรับได้เลยนะจ๊ะพร้อมส่งเนาะคุณพี่อู้ย งามเนาะเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะคุณพี่ค่ะทักทายพูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะคะคุณพี่ค่ะนะคะคอมเมนต์อาจจะขึ้นช้านิดนึงขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะจ๊ะ
อุ๊ย
ป้า สวยอะหรืออยากดูรีวิวว่าเป็นประมาณไหนยังไงนะคะสามารถโทรหาพนักงานขายโดยตรงก็ได้ หรือจะเป็นทักหาแอดมินก็ได้นะคุณพี่ขาสำหรับอยากดูรีวิวคร่าวๆนะจ๊ะมือหนึ่งกันหลายเลยเนาะคุณพี่
ไลฟ์
มือหนึ่งหลายเลยคุณพี่อุ้ยสวยอะสวยอะเราเจอเนื้อคู่เราเยอะมากบอกเลยว่าเราต้องใช้งานอเมริกาแล้วยังไงจ๊ะน่ารักเนาะ
แต่ตัวนี้น่ารักมาก
แล้วเป็นเหมือนแบบเป็นผ้าเป็นเด็ดสะดุ้งอ่ะคุณพี่ลื่นๆใส่แล้วน่าจะเข้ารูปเข้าทรงอ่ะ สวยอ่ะแล้วเอวเป็นเอวยางยืดนี่
พี่เอาคนหนีไม่อยู่
หนีบไม่อยู่
ลิสคาร์บอน
ตัวไหนจ๊ะลิคาร์บอนใช่ไหมคะสักครู่นะคะถ้าจะเป็นเด็ดเลยจ้ะ
ออกเป็นส้ม
ออกแนวยืดๆนะจ๊ะ
ลิสคาร์บอน
โอ้สวยเนาะลิสคาร์บอนไซส์ L ค่ะคุณพี่ป๊าดเห็นแบบนี้เหมือนใหญ่นะเชื่อว่าบอกเคยใส่เดี๋ยวพอดี นี่เนาะ ก็สวยใช่คุณพี่ตัวนี้เป็นของลิสคาร์บอนนะไซส์มันใหญ่นะคุณพี่ดูค่ะดูเหมือนเวลาใส่แบบเนี้ยกับ L มันเหมือนทาบใส่เนี้ยมันก็มีรูช่องว่างเชื่อไหมป๊าด ถ้าวัดจากสายวัด พกพาแบบของตัวเองพี่ตีพอดีเป๊ะ วัดคอ พอดีเป๊ะอ่ะคุณพี่ป๊าด L เด่น เกือบแน่นนะพี่ตีเนาะแต่ว่าข้อดีของตัวนี้นะข้อดีของแบรนด์ลิสคาร์บอนตัวนี้ของเขาเป็นเอว free size
พี่ สอบถามเข้ามานะคะว่าตัวละเสื้อยืดราคาเท่าไหร่คะ
เสื้อยืดราคาพี่ป้ายฉบับค่ะ 19,000
18,000ขอโทษที
ขออภัยค่ะ 18,000 18,000 บาท100ตัวบวกลบ
ขอผู้หญิง
นะคะ ผู้หญิง 15,000 บาทเนาะตัวนั้นก็100ตัวบวกลบค่ะคุณพี่ค่ะขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะจ๊ะสนใจก็สามารถ CF ได้เลยจ้ะรับได้เลยจ้ะสำหรับตัวเสื้อยืดนะคะคุณพี่ค่ะอุ้ยงามลิสคาร์บอนตัวนี้สวยมากคุณพี่ค่ะอยากดูเป็นภาพไลฟ์สดก่อนก็ได้นะคะสามารถหาแอดมินได้เลยนะจ๊ะคุณพี่ขา นะคะมีทั้งหญิงและชายแต่ว่าเหลือแค่อย่างละลูกเท่านั้นเหลือแค่กระสอบตัวอย่างนะจ๊ะคำว่าตัวอย่างนี้เราเปิดรีวิวแบบนี้เดี๋ยวต้องขออธิบายคุณลูกค้านิดนึงเราจะเปิดแบบนี้ค่ะคุณพี่ขาพอเปิดเนี้ย เราจบไลฟ์ปุ๊บ พี่ตีกับนางแบบขึ้นมาแขนเสร็จจบปุ๊บจะเป็นคำว่าตัวอย่างเลยทันที หรือถ้าเป็นกระสอบใหม่ก็จะยังที่ไม่ได้เปิดไม่ได้แกะต่างกันเท่านี้เลยคุณพี่ต่างกันเท่านี้เลยนะคะแล้วก็คุณลูกค้ารับกระสอบที่เปิดแล้วเนี่ยข้อดีของกระสอบที่เปิดจะได้ตามที่คุณลูกค้าดูด้วยว่าเอาไปทำราคาได้หรือเปล่านะคะเพิ่มมูลค่าได้หรือเปล่านะคะหัวกี่ตัวไม่หัวกี่ตัวคือหัวแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันหมายถึงจำนวนชิ้นแต่จำนวนชิ้นเรา100ตัวบวกลบเนาะบางตัวจะขายได้หลักพันหลัก400-500แต่ละท่านอาจจะขายไม่เหมือนกันนะคะคุณพี่ค่ะนะคะอันนี้คือแอลว่านะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะเอากระสอบรีวิวหรือกระสอบที่เปิดแล้วคือชัวร์ชัวร์แน่นอน ชัวร์แน่นอนคุณพี่ นะคะสวยๆใหม่ๆกันเลย สวยๆใหม่ๆได้กันเลย นะคะแล้วก็เป็นตัวนี้ค่ะเอลอยากนำเสนอดำๆช่วงนี้คุณพี่ขางานดำๆเราต้องมีนะคะแล้วก็ใส่ได้ทุกเทศกาลด้วยจะเป็นดำประมาณแบบนี้สามารถแมทใส่กับเขียวแบบนี้ก็ยังได้ ใส่ได้เลยคุณพี่โอ้โห สวยแท้
สวย
สวยเนาะอุ้ยตัวนี้ไม่ต้องฮื้อเลยนะ
เที่ยวได้เลย
เพราะว่าเขายาวอยู่แล้วใส่เป็นแบบชั้นๆว้ายว้าย
แก้ว
สวยเลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนเนื้อผ้ายืดนะคะบวกสเปนเด็ดนะคะคุณพี่ขาอาจจะแบบ หนักๆนิดนึงนะคะหนักแต่ว่าเราใส่ได้นะคุณพี่ หนักกว่าผ้าซิวเนาะอุ้ยอัดพีชสวยๆพีชสวยๆใหม่ๆป้าใจดีแท้ๆเด้อ ใจดีแท้ๆคุณลูกค้าค่ะทุกตัวจริงๆนะคะทุกตัวไม่ผ่านจริงๆค่ะ ไม่ผ่านเลยป้ากับตัวคุณพี่บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่านเอาทุกตัวเอาใจคนลูกค้าที่ชอบดูไลฟ์สดจริงๆเนี่ยจ้ะ คุณพี่ขาป้า ดดูค่ะ สวยๆใหม่ๆหลดๆกันเลย คุณพี่ขาดูค่ะ คุ้มมากหมดยังจ้าคุณพี่นา
หมดแล้วค่ะไม้หมด
ง คุณพี่ตีหมดยังจ้าคุณพี่ตีไม่แทบจะไม่เจอเปื้อนเลยนะ สีเฟดแบบ
มีแต่ฝุ่นติด
แต่ว่าฝุ่นเนี่ยฝุ่นสะบัดเนาะคุณพี่เนาะ
ใช่แต่
ฝุ่นหมายถึงว่าเวลาเราเห็นสีดำอาจจะมีฝุ่นอาจจะเป็นขนแมวนะพี่ตีเนาะ
ใช่
เป็นขนแมวประมาณแบบเนี้ยคุณพี่ แล้วเห็นชัดอะ แล้วเห็นชัดเนี่ยแค่ฝุ่นประมาณเนี้ย อันนี้ขออนุญาตแอมไม่แน่ใจว่ากล้องจับแบบเห็นหรือเปล่าแบบนี้ฝุ่นประมาณเนี้ยสีดำถ้าสะบัดนะคุณพี่ หรือปัดออกนะก็ใหม่แล้วดูค่ะไม่ใหม่ สวยอะ ได้เลยแล้วคนอ้วนนะคนอ้วนยกตัวอย่างเหมือนแอลอย่างนี้นะคุณพี่นะ ไซส์ XL นะเวลาใส่กระโปรงนะตรงหน้าท้องตรงนี้โคตรสบายเลยนะ สวยๆแล้วตัวนี้ของเขาเป็นเอว free size ผ้า cotton ผสมลินินนะตัวนี้นะแล้วเป็นเอว free size ใส่สบายๆแบบนี้จบเลย แล้วสุภาพเนี่ย สวยๆน่ารักน่ารัก อ่ะไปได้เรื่อยๆไปได้ยาวๆนะคะสำหรับกระโปรงดำของเรามีสองงานนะคุณพี่ขางานญี่ปุ่นงานเมกาญี่ปุ่นยังต่างกับเมกายังไงแอบว่าต่างกันที่ไซส์แล้วก็เรื่องแบรนด์แต่ว่าเมกาเมื่อกี้นี้เราเจอเป็น H&M ใช่ไหมคุณเมกาเจอ H&M เจอ Uniqlo ฐานผลิตทั่วโลกเราไม่ได้การันตีเรื่องแบรนด์เป๊ะๆด้วยคุณพี่เด้อ ตัวไหนจ๊ะ อ๋อไม้ขึ้นคอ เรื่องแบรนด์เราไม่ได้การันตีเป๊ะๆเป็นหนังเมกาคือเจองาน Uniqlo เจอ H&M ค่ะผลิตทั่วโลกพี่ค่ะบางทีไทยแลนด์เราเจอนะเพื่อนเนาะบางทีเรื่องแบรนด์นะคุณพี่นะขออนุญาตในนิยาม แล้วก็ต่างกันที่ไซส์ญี่ปุ่นกับอเมริกาต่างกันยังไงต่างกันที่ไซส์ญี่ปุ่นเนี่ยขออนุญาตประมาณ S M อาจจะมี L ติดมาบ้างเล็กๆน้อยๆอเมริกาล่ะอเมริกาขอสั้นจะ M ด้วยกันนะก้อยเนาะ M L XL XXL จ้ะคุณพี่ถามว่า over ใหญ่ๆก็ไม่ค่อยมีนะก้อย
ไม่ค่อยเจอ
พี่ว่าไซส์พี่เยอะเนาะ
สุดท้าย XL ก็ประมาณ
ไซส์เราเนาะก้อยเนาะไซส์ L XL เนาะประมาณ L XL สวยๆจะเยอะจะเจอเยอะๆนะต่างกันประมาณนี้ญี่ปุ่นกับอเมริกาคุณพี่ค่ะ นะแต่ว่าถ้าอยากขายหลากหลายหรืออยากขายประมาณไซส์ที่มี S ด้วย M ด้วย L ด้วย XL ด้วยเอาอย่างละลูก เอาอย่างละลูกซื้อครบ 20,000 ได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกกับเราทันทีซื้อหลายลดหลายซื้อน้อยลดหน่อยค่ะคุณพี่ค่ะนะฮะโอ้ยยังไงจ๊ะ
บานาน่า
บานาน่าค่ะเป็นเนื้อผ้า cotton ด้านหน้าด้านหลังเป็นเอลฟิกค่ะคุณพี่ฟิก S S S M M L L เด้อไซส์นะจ๊ะหมายถึงว่า
จอห์นนิวยอร์ก
จอนิวยอร์กค่ะอุ้ยงามเนาะอุ้ยอยากซื้อกางเกงจริงๆเดี๋ยววันหลังเราจะใส่เป็นแบบสไตล์ที่ไม่ใช่ขายาว
ไนเวท
ทั้งสองเลยเหรอจ๊ะนายเวสสองตัวค่ะคุณพี่ค่ะนายเวสสองตัวแต่ตัวนี้เป็นเนื้อผ้า
ไนเวทสองตัวใช่
silk ตัวนี้เป็นเนื้อ cotton มาเลือกแบบ สวยๆสับๆนายเวสเหมือนกันจ้ะ
เป็นแบรนด์ที่แบบ เก็บช็อปอยู่นะเดี๋ยวแบบออกเสียงไม่ถูก
เอาสีไม่ถูกไปเลยได้ไหม
ได้
โชว์ป้ายหน่อย
โชว์ป้ายหน่อยเป็นรูป
สัญลักษณ์ฝั่งเนี้ย ซ้ายมือ ใหญ่ๆ
เอาตรงนี้ก็ได้พี่ว่าลูกค้าน่าจะรู้แต่เราค่ะ
ไม่เห็นป้ายค่ะ
ตรงไหนคะพี่ เป็นไหมคะ
โอเคค่ะ
หนูเคยเจอช็อป
น้องคุณเนาะ
ออกเสียงไม่ถูก
ไปเนาะเป็นสิงโตเนาะ
บานาน่า
บานาน่าค่ะคุณพี่ค่ะเป็นทรงตรงเป็นเอลฟิกนะจ๊ะอุ้ยตัวนี้ก็สวยอันนี้ไซส์ประมาณ M นะเนี่ยสวยอะ M ไป M เราใส่ไม่ได้ L เราก็ยังใส่ไม่ได้
XPS ค่ะ
XS ค่ะคุณพี่ค่ะไซส์ประมาณ SM นะจ๊ะนะคะเอลฟิกนะอู้อันนี้ก็สวยอะ สวยมากสุดท้ายและท้ายสุด
โอนาวี
โอนาวีเราได้แน่นอนตัวนี้ไซส์ประมาณ XL สุดท้ายและท้ายสุดตัวนี้เป็นของโอนาวีคุณพี่ค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่คอมเมนต์สอบถามนะอาจจะไม่เป็นหมวดนี้ก็ได้เป็นหมวดอื่นก็ได้ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ทักทายเข้ามานะคะสำหรับไลฟ์นี้งานดำๆนะคะชอบก็สามารถรับได้เลยนะจ๊ะแอลขอบคุณค่ะ